สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตแผนที่ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในหลายจุด โดยเฉพาะยิ่งครับในภูมิภาคโดเนตซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมมานี้ มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องทั้งของฝั่งยูเครน และก็ของฝั่งรัสเซีย โดยเรามาเริ่มต้นจุดแรกกันก่อนนะครับ จุดแรกเนี่ยเกิดขึ้นใกล้กับเมืองบักมุต ในภูมิภาคโดเนต โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับมีการรายงานการรุกคืบของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นทางตะวันออกของหมู่บ้านเวสเซเล่ก็เป็นการรุกคืบต่อเนื่องของทางรัสเซียนะครับโดยพื้นที่ทางตะวันออกของหมู่บ้านเวสเซเล่นั้นมีการรายงานความเคลื่อนไหวของทางรัสเซียตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมมาจนถึงเดือนธันวาคมนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจากความเคลื่อนไหวของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นใกล้กับหมู่บ้านเวสเซเล่นะครับก็มีการคาดกันว่าในอนาคตทางรัสเซียอาจจะเข้าโจมตีหมู่บ้านเวสเซเล่เป็นเป้าหมายต่อไป ทีนี้ครับขยับลงใต้ลงมาหน่อยก็เป็นพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองบักมุตก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นโดยจุดแรกนะครับก็เป็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับ มีการรายงานออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการรุกเข้ามาทางตะวันออกของหมู่บ้านโบดานิฟกาและมีการเข้ามายึดพื้นที่บริเวณส่วนหน้าของหมู่บ้านโบดานิฟการวมไปถึงทางรัสเซียพยายามรุกพื้นที่โดยรอบของตัวหมู่บ้านนอกจากนี้ครับในวันเดียวกันวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก็มีการรายงานกองกำลังของทางยูเครนได้มีการรุกคืบเข้าโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของหมู่บ้านโบนานิฟกาที่ก่อนหน้านี้ทางรัสเซียพยายามเข้าโจมตีโดยกองกำลังของทางยูเครนนะครับสามารถเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านโบนานิฟกาได้การตีโต้กลับของทางยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้หมู่บ้านโบนานิฟกาถูกทางรัสเซียเข้าโจมตีจากทางใต้นอกจากนี้ครับในวันเดียวกันวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก็มีการรายงานครับว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการรุกคืบยึดพื้นที่ที่เป็นเนินไกลกับถนน โอ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก รวมไปถึงมีการรุกคืบเข้ามายึดพื้นที่บริเวณสุสานตรงนี้ด้วยมีการคาดกันว่าทางรัสเซียนะครับอาจจะมีการรุกต่อเนื่องและจะเจอแนวป้องกันที่ใหญ่ของทางยูเครนบริเวณชาชิฟยาซึ่งปัจจุบันนะครับแนวรบใกล้กับเมืองบักมุตทางยูเครนเนี่ยก็ยังคงทำงานอย่างหนักครับเพราะเนื่องจากว่า การรบในช่วงฤดูหนาวมันต้องต่อสู้กับสภาพอากาศด้วยนอกจากทหารของทางรัสเซียแล้วทางยูเครนนะครับพยายามสกัดกั้นการรุกของทางรัสเซียหลายจุดไกลกับเมืองบักมุตทั้งทางเหนือและก็ทางใต้สถานการณ์การรบนะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทางรัสเซียยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติการปฏิบัติการการรุกใกล้กับเมืองบักมุตณเวลานี้เราต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าพื้นที่ใกล้กับเมืองบักมุตจะมีความเคลื่อนไหว ไปทิศทางใดสถานการณ์ต่อมาครับเกิดขึ้นใกล้กับเมือง Marinka โดยเหตุการณ์ต่อมานะครับเกิดขึ้นใกล้กับเมือง Marinka ในภูมิภาคโดเนต ก็เป็นสถานการณ์การรบต่อเนื่องครับโดยเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเมือง Marinka กันก่อนโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับมีการรายงานออกมาว่ากองกำลังของทางรัสเซียได้มีการรุกคืบพื้นที่ทางตะวันตกของ Marinka ก็เป็นพื้นที่สีเหลืองนี่เลยครับส่งผลนะครับให้ทางยูเครนเนี่ยต้องถอนกำลังบริเวณถนน โอ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ การรบที่ Marinka นะครับยังเป็นฝั่งรัสเซียที่พยายามลุกคืบอย่างต่อเนื่องเพื่อผลักดันทหารยูเครนให้ออกจากตัวเมือง Marinka ให้ได้มากที่สุดส่วนทางยูเครนนะครับยังคงพยายามในการเข้าโจมตีพื้นที่ของ Marinka สถานการณ์ต่อมานะครับขยับลงใต้อีกนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับจุดนี้ก็มีการรายงานในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมว่าทางรัสเซียได้มีการรุกคืบเพิ่มเติมสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับบริเวณหมู่บ้าน Novomykhailivka ก็คือตรงนี้ครับ มีการรายงานการรุกของทางรัสเซียจากทางตะวันออก ทางใต้ รวมไปถึงมีการรายงานถึงการรุกจากทางเหนือและกองกำลังของทางรัสเซียนั้นค่อยๆขยับเข้าใกล้หมู่บ้าน Novomykhailivka หมู่บ้าน Novomykhailivka นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ กับทั้งยูเครนและก็รัสเซียทางยูเครนครับไม่ต้องการให้ทางรัสเซียเข้ามายึดหมู่บ้านแห่งนี้เพราะมันจะเป็นหนึ่งในเส้นทางที่เชื่อมไปจนถึงถนน โอ ศูนย์ ห้า สาม สอง ทางรัสเซียเนี่ยก็ต้องการเข้ายึดหมู่บ้าน Novomykhailivka เพื่อที่จะเข้าใกล้ถนน โอ ศูนย์ ห้า สาม สอง เช่นกันแต่จากรายงานนะครับทางยูเครนได้มีการตีโต้กลับรวมไปถึงมีการเข้าปะทะกับแนวหน้าของทางรัสเซียหลายจุดส่งผลให้การรบบริเวณหมู่บ้าน Novomykhailivka นั้นยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมออกมามีเพียงรายงานการปะทะกันสถานการณ์ที่หมู่บ้าน Novomykhailivka เนี่ยถือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับเพราะตอนนี้กองกำลังของทางรัสเซียก็เข้าประชิดตัวหมู่บ้านส่วนทางยูเครนเนี่ยก็มีการเสริมกำลังเพื่อตั้งรับรวมไปถึงบางทีอาจจะมีปฏิบัติการตีโต้กลับของทางยูเครนเกิดขึ้นหากเรามองจากแผนที่เราจะเห็นว่าหมู่บ้าน Novomykhailivka นะครับกำลังจะถูกล้อมจากทั้งทางตะวันออกทางใต้แล้วก็ทางเหนือ โดยตอนนี้ทางยูเครนจำเป็นจะต้องผลักดันทหารรัสเซียที่อยู่ทางใต้ของ Novomykhailivka ให้ถอยห่างจากตัวหมู่บ้านกว่านี้ก่อน เราก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าพื้นที่บริเวณนี้จะมีความเคลื่อนไหวไปทิศทางใด ต่อมานะครับเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้กับเมืองแอดดิฟกาในภูมิภาคโดเนต โดยมีการรายงานความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นใกล้กับเมืองแอดดิฟกาออกมาครับ ก็มีการรายงานการรุกบริเวณทางตอนเหนือของเมืองแอดดิฟกาของทางรัสเซีย โดยทางรัสเซียนะครับยังคงพยายามเข้าโจมตีหมู่บ้านสเตโปฟเพื่อควบคุมให้ได้ ส่วนทางยูเครนเนี่ยก็มีการสกัดกั้นและเข้าปะทะกับแนวหน้าของทางรัสเซียรวมไปถึงทางรัสเซียนะครับยังคงพยายามในการรุกขึ้นทางเหนือตรงจุดนี้ด้วย เราจะเห็นว่าทางรัสเซียนะครับพยายามขยายพื้นที่ควบคุมจากหมู่บ้านคลาชโนโฮริฟกาให้กว้างออกไป เพราะเกรงว่าทางยูเครนนั้นจะมีการตีขนาบจากด้านนอกและการรุกจากทางแอดดิฟกาโดยสถานการณ์การรบใกล้กับแอดดิฟกานะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังมีรายงานการปะทะกันอย่างหนัก ไม่มีทีท่าว่ากองกำลังของทางรัสเซียจะหยุดปฏิบัติการการรุกที่เกิดขึ้นใกล้กับแอดดิฟกานี้ โดยทางยูเครนนะครับก็พยายามเข้าโจมตีหลายจุดที่ทางรัสเซียเนี่ยเพิ่งเข้าควบคุมก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องครับ สถานการณ์โดยรวมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในภูมิภาคโดเนตเป็นหลักในช่วงเดือนธันวาคม หากมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ